สำบายดีทุกคนสำบายดีตอนเที่ยงเที่ยงทุกคน ตอนนี้ก็คืออากาศร้อนแฮงทุกคน ก็เป็นเวลาประมาณสองโมงบ่ายสองเนาะบ่ายสองบ่ายสามแล้ว อากาศก็ร้อนแฮงทุกคน ฝนก็ถึงว่าจะตกเนาะสิตกหนักถึงว่าน้ำจะท่วมทุกคน ก็ยังร้อนคือเก่าเนาะ ก็คือแบบอากาศร้อนยังบ่หายไปเลยทุกคน อย่าให้มันแบบถึงอ่ะ ยามหนาวไวๆเนาะจะได้นุ่งเสื้อแขนยาวทุกคน ร้อนแฮงทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบ น้ำก็ลดลงแล้วทุกคนมานี่ น้ำจากที่ท่วมเนาะในสองวันเนาะ ที่แล้วทุกคนสองวันที่แล้ว ก็คือท่วมทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบลดไวแฮงก็ดีอยู่ทุกคน <laughs> จึงบ่ได้ย้ายไปบ่อนสูงๆเนาะนี่ก็คือแบบ น้ำแห้งไวเลย แล้วน้องหมาของเฮาก็เฮ็ดอย่างน้อยนะป้าทุกคน เฮาไปใส่ก็ไปน้ำทุกคนเฮาขึ้นไปใส่ก็ไปน้ำทุกคนมานี่ เฮือนครัวก็จะเป็นเฮือนหมาน้อยแล้ว อืม นางเด็กน้อยเพิ่นกับแม่เพิ่นนะแม่เพิ่นมาแล้วแม่เพิ่นเพิ่นขึ้นมาแล้วทุกคน ฮ่า อากาศร้อนแห้งทุกคน โดดแล้วเนาะที่เฮาบ่ได้กินเมนูแซ่บๆทุกคน จะกินตำทุกคนใส่ปลาแดกนัวๆหืมแล้วก็เอาแคบหมูกับ ไปะว่าแล้วก็ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาหมักหุ่งทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาหมักหุ่งเนาะมาตำทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเราจะไปหาอยู่ไสทุกคน เพราะว่า หมักหุ่งเนาะมันเกิดพิษบ่อนทุกคนเลย ทางหลังเขานี้เลย นี่ มะฮุ่งมันเกิดอยู่หม่องนี้ทุกคน ก็คือแบบมันบอกไปเกิดอยู่ต้นมะฮุ่งเนาะ มันเกิดอยู่ต้นผักกระโดดทุกคนเลย แหมทุกคนก็อาจจะแปลกใจว่า คือมาเกิดอยู่ต้นผักกระโดดเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่ง เดี๋ยวเราจะปีนขั้นไดไป อันนี้จะเป็นมะฮุ่งสองพันยี่สิบสี่นะสองพันยี่สิบห้ามันน่าจะเกิดอยู่ที่ต้นมะพร้าวทุกคน นี่เห็นหมดทุกคน นี่นะ เขาว่าแล้วเขาปิดก่อนปิด นี่ทุกคน มะฮุ่งเนาะ มันเกิดอยู่ต้น อยู่ต้นผักกระโดดน้ำทุกคน นี่ <laughs> ปะเขาได้มะฮุ่งแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปปอกเปลือกแล้วกะ เอาไปนอกน้ำแข็ง เพื่อให้มะฮุ่งของเรากรอบๆทุกคนปะเริ่มกันเลย แดดแดดแดด แดดแรงมาก เอาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ก็คือเฮาก็เตรียมวัตถุดิบของเฮาแล้วเรียบร้อยทุกคน มื้อนี้ก็คือเฮาก็จะตำใส่หน่อไม้ทุกคน อันนี้จะเป็นหน่อไม้ต้มเนาะที่ซื้อมาแต่ตลาดทุกคน นี่ ประมาณนี้ทุกคนพูดนะ มะฮุ่งก็คือน็อกน้ำเย็นแล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้จะเป็นปลาแดกเนาะ ก็คือแบบหอมแห้งทุกคน แล้วเราก็จะมีขนมจีนน้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะจะยวกใส่เดี๋ยวเลยทุกคนเนาะ จะตำใส่เดี๋ยวทุกคน ประมาณนี้ทุกคน มาเดี๋ยวเริ่มตำกันเลยทุกคน เราพร้อมจะมาตำเมนูแซ่บๆแล้วทุกคน ก่อนอื่นก็คือเราจะมาใส่เนาะ นี่ จะเป็นมะเขือและกกระเทียมทุกคน มะเขือก็คือแบบใส่หลายหน่อยเนาะ เอาแซ่บๆเลยวันนี้ทุกคน เผ็ดแล้วก็จะมี ผงนัว ผงนัวทุกคน ใส่หน่อยหนึ่งเนาะ ใส่หน่อยหนึ่ง บ่ใส่หลาย มา อันนี้จะเป็นกะปิ กะปิทุกคน กะปิก็มีเหลือซ้ำนี้เนาะ เหลือบ่หลายปานใด แล้วก็คือขาดบ่ได้น้ำตาล น้ำตาลหรือว่าชูการ์ ชูการ์ใส่ลงไป นี่ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอ้ my god โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเริ่มตำกันเลยทุกคน น้องนั่นเลยเนาะ เพราะว่าเราตำไก่กระตุกทุกคน อันนี้จะเป็นมะเขือเทศทุกคน ซอยต่อ นี่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีมะนาวทุกคน มะนาวก็คือแบบ มันเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นแบบนี้ก็คือแบบมันอันนั้นเนาะ น้ำหลายทุกคน น้ำมันหลายเนาะ นี่น้ำมันหลาย อืม โดนแล้วเนาะที่ไม่ได้กินทุกคน อืม วันนี้ก็คือขอจัดแน่ทุกคน <laughs> จะคกจากไหนเนาะ เมื่อกี้ก็หาแต่มาแต่ตลาดทุกคน ก็ไปซื้อขนมจีนเนี่ยทุกคน แล้วก็หน่อไม้ต้มเนาะ เลื่อนเห็นอยู่ในโซเชียลทุกคน ก็คือในเฟซนั่นแหละ เลื่อนไปเลื่อนมาพัด อุ้ย เห็นก็เจ้า กินต่ำอ่ะ ก็เลยอยาก อืม มามา โดดเลยเนาะ ก็คือแบบเราไม่ได้กินมาเป็นเดือนเลยทุกคน <laughs> แต่เดือนกับเดือนหนึ่งจะกินประมาณสามเทื่อ มา ตามต่อ นี่ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะจ๊ะ ใส่เลยประมาณนี้ พอแหละ จึ๊บ จะมาหยวกก่อน หยวกหยวก อืม อืม ฮ่า เฮ้ยพอดีแซ่บ มาเราเริ่มเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่นี่เนาะ หน่อไม้ทุกคน ใส่ไปหมดเลยเนาะ เพราะว่าเราจะตำเผื่อแม่ทำพร้อม ตำปั่นกันกิน อืม อันนี้ก็ใส่น้ำเดียวเลย อืม เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเบิ่งบัดเดียวเนาะตอนที่เราจัดจานแล้วทุกคน ป๊าด อืม ขาดอะไรเลยทุกคนนี่อันนี้จะเป็นขนมจีนเนาะก็คือแบบเขาซื้อมาสิบห้าพันกีบทุกคน สิบห้าพันกีบประมาณสักปลายบาทเนี่ยนะทุกคน สามบาทสักปลายบาทเนี่ยเนาะ ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่อีก อืม ว้าว ยังกินบ่หมด เดี๋ยวไว้ตบหน้านำตบแต่งหน้า ป๊าดทุกคน สีสันแบบ มีทุกอย่างเลยเนาะ ยกเว้นหอยเชอรี่ทุกคน มื้อนี้แม่ของเฮากะ จิ้มแหละจิ้มเอาไปขายทุกคนอยู่ที่ตลาดนัดเนาะจิ้มหอยเชอรี่ทุกคนแต่ว่าเพื่อนว่าบ่ให้เอา <laughs> กินแบบนี้แหละเพื่อนว่า มา เอาเลยบัดนี้เดี๋ยวจะมาชิมก่อน อืม อืม พอดีแซ่บ โอเคแต่เขาชิจัดใส่จานเลยทุกคน เอาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลงมือกินกันเลยทุกคนเนาะ เราก็มากินอยู่ที่หน้าทางเนาะกินอยู่หน้าทางเลยทุกคน <laughs> เพราะว่าบ่ฮู้บ่อนกินเนาะกินอยู่หม้องอัน หม้องที่เราเฮ็ดใหม่ทุกคนอยู่แถวแคมนากะ มันเปื้อนเนาะมากินอยู่พี่ดีกว่า ก็อาจจะยินเสียงรถในทุกคนเด้อ มามาทุกคนกินตามน้ำกัน อืมอืม อืมใช่ไหม อืม ส่วนแม่ของเราก็คือแบบ ให้เรากินก่อนทุกคนเพิ่นยังอันนั้นเนาะ ยังเล่นโทรศัพท์ <laughs> อืม หน่อไม้ ขนมจีน มาทุกคน อืม แซ่บแฮง เกษตรทุกคน โอ้ ผู้ใดเนาะมากินนี่เนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านแม่ <laughs> เป็นไงแซ่บอยู่อะ ฝีมือเขาตำจ้างบ่หรือว่าเค็มหรือว่าส้มหรือว่าเปรี้ยวอย่าง ติได้เด้อ <laughs> เพราะว่า <laughs> ปรุงมาได้แหละ นี่แซ่บอยู่เพิ่นว่าเนาะคนเนาะ กินกับบ่หมดทุกคนหน่อยคนเนาะแต่ว่าตำหลายทุกคน นี่ กินสองคนนึงนี่นะบ่มีไปกินนำแซ่บอยู่แซ่บอยู่เพิ่นว่า เฮาก็มากินอยู่แคมทางทุกคน
เข้าแหละ
กินแคมทางเลย กินก็จักรสจังอย่างทุกคนเนาะวุ่นวันวุ่นวันเลยแล้วก็ มีควันพร้อม <laughs> ก็จะเอาผลควันใส่หน้าหน้าเฮือนเลยทุกคนมากิน นี่ก็เลยโจ๊ะเลย กินหน้าเดียวนึง เดี๋ยวกินแล้วก็เฮาก็จะไปล้างถ้วยเนาะคนเนาะเพราะว่าถ้วยหลายแฮะ อ่ะเดี๋ยวให้แม่เฮากินไปทุกคน กินไปกินไป โอ๊ย <laughs> อ่ะซิมมึงเนาะซิมมึงเนาะ หน่อไม้นี่ อืมเห็นหน้าเห็นหน้าแบบแซมแฮงหน่อยแม่ เห็นหน้าแซมแฮงที่สุดในโลก <laughs> ได้หน้ายิงคิ้ว ไปทุกคน ตัดภาพมาตัวนี้ก็คือแบบฝนตกเนาะฝนก็คือแบบตกแฮงตกแฮงเติบเลย ตกแฮงโอ้มามามาแฮงเลยฝนนี่กันนะ เรากำลังจะไปเฮือนครัวทุกคน คนนะ ตกบ้าแฮงเนาะ ไปเบิ่งแม่เฮาขึ้นต้นไม้ทุกคน ฝนตกมาได้ก็ยังบ่ลงมาเนาะ <laughs> โอ้แม่เอ้ย เมืองหมาน้อยทุกคนจักหมาน้อยจักเป็ดจักไก่เนาะมาโฮมอย่างนี้วันนี้มาลีฝนมา อ่า <laughs> ตัวกระยันเสียคือกันเนาะโอ้หมาน้อยเอ้ย ลงมาลงมา <laughs> มาทุกคน เบิ่งแมวเอากะ ไปขึ้นต้นละผักกระโดดทุกคนเพิ่นกำลังเก็บผักไปขายมื้ออื่นเนาะ กะ หากระขึ้นทุกคน หาขึ้นพัด ฝนตกซ้ำ <laughs> คนน่ะ โอ้บ่ลงมาเลยเนาะ บ่ลงมาเลยเนาะ บ่ยันเปียกว่าแม่ คนทุกคนเก็บผักกระโดนเซ้ยเลย มีเชิง เออ อยู่ๆผัดฝนทุกคน อยู่ๆผัดฝนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณอ่ะ บ่ายสี่ทุกคนบ่ายสี่โมงจะเข้า ห้าโมงห้าโมงแรงแล้ว การมื้อนี้ก็ขายเล็กพร้อมทุกคนขายเล็กกระตั้งแพงขายเล็กอยู่ข้างนอกแหละ เดี๋ยวถ้าฝนเศร้าจะหน่อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งขายเล็กทุกคน ตอนนี้ก็คือเราจะไปล้างถ้วยทุกคนเตรียมหนึ่งข้าวเนาะ หนึ่งข้าว เดี๋ยวเขาก็ยังบ่ฮู้ซ้ำว่ามื้อแลงเราจะได้เมนูอย่างทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งทุกคน ฝนก็ตกตกตกได้ตกดีเนาะ ตรงไหนตรงดีแท้ อ้าว อ้าวส่วนทางนี้มาได้ยังไหน บอกมาได้ยังไหน ตัวแล้วขึ้นเป็นนะเออขึ้นเป็น ส่วนทางพัดเหมือนคนบ่เป็นทุกคน ขึ้นบ่เป็นเลยนอนอยู่นอกละ นอนอยู่หลุมหมด โอ้ คือมาขึ้นอยู่เชิงเฮือนได้เนาะ โอ้คือเก่งแท้ แม่จะเอามันขึ้นมาแม่ ขึ้นเองมาโต หมาน้อยขึ้นเองทุกคน ป้าสองตัวเนาะ บ่ปากมาตีเลยขึ้นมากันนอนเลยเนาะ <laughs> โอ้โอ้โทษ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 ขอโทษขอโทษขอโทษขอโพย อ่ะทุกคนตอนนี้ก็คือแม่ของเฮากะ จะไปเก็บหอยป่ะแม่ อืมเก็บหอยเชอรี่ ไปไปเบิ่งแม่เขาเก็บหอย เบิ่งจังหน่อยจังใดแล้วก็ไปขายเลขทุกคน <laughs> หาเงินนะ <laughs> หาเงินซื้อขนม <laughs> โอ้เปียกหมดเลยแม่เฮา <laughs> เจ้าขึ้นปุ๊บแล้วก็ฝนมาเลยฝนมาแล้วกับฝนกับบ่ลงเลยนะ ฝนกับบ่ลงเลยแม่เฮาก็ แล้วก็
งาน
เด็ดนั่นผักกระโดนต่ออีก
ยังอันนี้ก็งานนี่ก็งานนี่อย่างโอ้หลาย
อืมยังอยู่เนาะ ฝนมาก่อนทุกคน ฝนมาแล้วเปียกก็เลยลง อืม ไป บรรยากาศยามแลงทุกคน บรรยากาศดีดีเนาะคนนะ ฝนก็เศร้าละ
เจ้าและเปียกเลย
<laughs> เศร้าและเปียกเลยมันว่า <laughs> มีบอนพร้อมทุกคนอันนี้เป็นบอนหวานแล้วก็ผัก
คนทำหัวมา
นางเลิศเนาะ นี่ผักนางเลิศพร้อมนี่ บอนบอนหวานไป อย่างเลาะลิ้นเท่ากันเลย อืมเปียกเลยทุกคน ขี้ตุ่มเนาะ ตอนช่วงนั้นแล้วก็น้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมก็เลยอ่ะนั่นเลย
ใส่รอง ใส่เกลือค่ะ
ก็เลยไปขี้ตุ่ม อันนี้จะเป็นใบเตยค่ะทุกคนใบเตยก็งามงามเนาะอย่างไก่หอมแล้วเนาะ
โหมเลย
เอาใบเตยไปดับไปดับกลิ่นห้องน้ำดีได้ไหม มันสิมีกลิ่นหอมเนาะ มันดับกลิ่นห้องน้ำได้นี่ย่างมากก็ยังหอมเลยเนาะ อืมมีอ้อยพร้อม นี่มีอ้อย อืม หน่ออย่างหน่อข่าหน่อขิง โอ้ต้นขี้เหล็กทุกคน ต้นขี้เหล็ก ป้า น้ำเนาะด่วนบริยางมาแถวนี้ทุกคน เพราะมันท่วมเนาะ <laughs> มันท่วมก็เลยบ่ได้มาเลาะ นี่แมวเก็บหอย ก็เก็บตามแคมเลยทุกคน ตัวใดใหญ่ก็เก็บเอาเนาะตัวใดน้อยก็บ่เอา
กินลง
คนนะ ได้ไหมหอย มีผักตบอ่ะอันนี้บ่อบ่อเนาะบ่แม่นผักตบเนาะ เปิดทุกคนต้นข้าวเนาะหลังจากน้ำมันลงทุกคนก็คือแบบกระป๋องกระแป้ง ขี้ร้ายแฮงเนาะ น้ำมันท่วมหลายพด นี่นี่หอย เก็บหอยเนาะ อึ๊บนี่หอย หอยเชอรี่เนาะ อ่ะ ล้างมืออยู่มือนี่ กระส่วงน้ำท่วมทุกคนน้ำมันท่วมตอนเฮาได้ถ่ายให้คนได้เบิ่งเนาะ มองบ้านซื้อเนี่ยทุกคน ก็คือแบบมืดเลยแถวนี้มืดเลยเนาะท่วมจนฮอดพี่แหละ ฮอดพี่แหละฮอดพี่แหละ นี่ และอันนี้ก็คือท่วมมาเลยทุกคนเพจนมาเลยเนาะ มันท่วมจนฮอดพี่แหละทุกคนฮอดเทิงพี่เลย จนมาเห็นอันจนมาเห็นบอลหนังเนาะ ท่วมเลยน้ำแห้งทุกคน แบบมันมากอะมาบัดเดียวเลย อืม เลาะหลินทุกคน โดนไม่ได้มาเลาะเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงงามงามทุกคนบรรยากาศดีแฮง โอ้มีน้ำไหลอยู่หม้องนี้นะมะ บ่ฮู้ว่าสิมีปีงหรือเปล่าเนาะ อืมเป็นตาย้าน เห็นไหมเฮาเว้าดอกมีปีงทุกคน เออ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  คนน่ะ มีน้ำไหลอยู่หม้องนี้นะ คนน่ะ ไป เลาะไปประมาณนี้ทุกคนพาทุกคนย่างเลาะลิ้นเนาะไป ไปดำ ย่างเลาะลิ้นจักหน่อยจังได้ เดี๋ยวเขาจะไปขายเลขแล้วทุกคน ไปหาขายเลขก่อน เดี๋ยวตอนแรกพบกันทุกคน <laughs> พบกันที่ผ้าเข้าทุกคน เออ <laughs> พบกันที่ผ้าเข้านะจ๊ะ เก็บหอย เก็บหอย ระวังปีนไปเลย <laughs>
ใส่บาตร
ใส่บะมันจับได้ มันดูดรู้มันดูดเลือดจุดๆเลยนะ <laughs> เอาทุกคน ตอนนี้ก็คือเราก็ได้มานั่งขายเลขเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ก็ได้ขายบ่หลายเนาะ <laughs> หกพันกีบทุกคน หกพันกีบกะ อ่า บ่ฮอดสามบาทซ้ำบ่ฮอดสามบาท มื้อนี้ก็คือบ่ได้ขายเลขเลยทุกคน รถก็เที่ยวบ่หลายเนาะพุ่นน่ะ อืม รถเที่ยวบ่หลาย ทางพี่ก็คือกันทุกคน ทางพี่ก็เที่ยวบ่หลายเนาะ ตอนนี้ก็คือห้องท้องไปทุกคน <laughs> ต่างนั่งเล่นเนาะ ก็คือแบบบรรยากาศเย็นแฮงคนลมเย็นเย็นเนาะ ลมเย็นอีหลี ต่างขึ้นมาก็คือลมเย็นเลย แต่ก็บ่มีคนมาซื้อเลขทุกคน <laughs> เป็นบางมื้อเนาะบางมื้อก็ได้ขายเลยทุกคนบางมื้อก็ได้ขายได้ขายเนาะ อืมบางมื้อก็บ่ได้ขายทุกคนบางที่ก็บ่ได้ขายจักกีบก็มีเนาะบ่ได้ขายจักพันเลยอืม มื้อนี้ก็น่าจะบ่ฮอดห้าสิบพันกีบทุกคน <laughs> น่าจะบ่ฮอด ร้อยหนึ่ง <laughs> ก็มีแต่ว่าเฮาสินั่งเนาะจนฮอดเวลาปิดทุกคน เวลาปิดกะตอนเวลาใกล้จะ ฮอดสองทุ่มทุกคน บางทีกะบ่มีไผไกลทางกะเฮาก็จะปิดเลยแล้วก็จะไปกินข้าวเลยทุกคน อืม เดี๋ยวต่างนั่งลิ้นเนาะ เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาก็ ขายเลขแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ส่งหัวเลขแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สองทุ่ม สองทุ่มทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินข้าวเนาะ กินข้าวหาอะไรอยู่ในกินก่อน <laughs> เดี๋ยวเบิ่งกันว่าสิได้อิหยังกินทุกคนเพราะว่าบ่ได้ไปตลาดเนาะ เขาจะกินกินแต่อาหารเก่าทุกคนอาหารที่เมื่อสวยนี่ อึ๊บ มืดครึ้มเลยทุกคนมัน มืดครึ้มเลยทุ่งนาโอ้ฝนตกซ้ำ <laughs> ฝนตกซ้ำทุกคน นะ ฝนตกเนาะ อึ๊บ ฝนตกซ้ำ มีไฟอยู่บ่เนาะ เขาซื้อไข่มาทุกคน ซื้อไข่มา เดี๋ยวจะมาทอดไข่ก่อน มันจะมีหลายๆเมนูเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งทุกคน แกงหน่อไม้ เอาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ก็คือเราจะมาเฮ็ดเมนู ทอดไข่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเนาะ เราจะซอยมะพริกใส่ทุกคน นี่ กะบ่มีกระเทียมทุกคนเนาะ เราก็เลย <laughs> ใส่แต่น้ำมันเนาะนี่กำลังผดเลย กำลังผดเลย ทดสอบกัน อ๋อได้แล้วได้แล้วทุกคน มาเริ่มเลย ไฟมันก็บ่แห้งไปเนาะ แต่ก็มันเดึกแล้วทุกคนเพื่อถ้ามัน ไฟมันแห้งเนาะเราก็เลยเอาแบบนี้เลย อื ไฟบ่แห้งทุกคนมันนี่ อ่ะเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวให้มัน ติดกระทะพร้อมจะหน่อย รอจักหน่อยนึงทุกคน นี่เมนูของเราวันนี้กะ นี่ทุกคนมีไข่นำกะควันหึ่งเลย <laughs> มันในควันกลัวหมดทุกคน มัวมาเลยเนาะเงินครัวกัน ส่วนแมวตัวนี้กันไปเซอไปน้ำทุกคน
นะคะ
ไปเซอไปน้ำไปเซอไปน้ำฮึ บีบคอใช่ปะนี่
ไม่ได้ลงเฮือนเลย
<laughs> บีบคอมสะบอ เออคือมาดื้อแทะแมวน้อยตัวนี้ ไปเซอไปน้ำติดแทะ โอ้ ทำไมนานจังเนาะนี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่นี่ เดี๋ยวนะทุกคน เอาแฮมๆเนาะ โอ้ข้างนอกบนติดกระทะ ทาอีกจังหน่อยนี่ รอรอทุกคน เปิดพัดลมพร้อมเนาะเพราะว่ายุงหลาย ร้อนพร้อม
อย่าลืมเด้อนอนมอมๆเด้อ
อืมมาตลอดเลยขึ้นตลอดเลยเนาะ โอ้ ม่อมม่อมม่อมบ่ เตะบ่ โอ้ม่อมม่อมอ่ะ อีไม่ให้เซมันนะคะเนาะหัวมันเปียกเลย
บ่นะ
อืม
ไม่ได้เฮ็ดพี่สังนะ
ขึ้นเฮือนใดก็ขึ้นตลอดเลยเนาะมัน
คนเดียวกินอันหนึ่ง
โอ้มันอย่างนี้เมนูอย่างนี้ผู้ได้ต่ำนี่เมียมาต่ำ เอ้ย <laughs> ฮาวเลยจะต่ำแล้วว้าว มือสวยก็คือกินต่ำอีกแล้วมื้อนี้ก็กินต่ำเองทุกคน
กินได้
เพราะว่าไม่ได้ไปตลาดเนาะ ไปกะโอ้โหจะซื้ออย่างนะทุกคน กินเมนูเก่าๆนี่แหละ นี่เอาเดี๋ยวรอรอทาไข่สุกเด้อ อืมวันนี้เฮ็ดสวยให้วันนี้หน้าแดงต่องเลย
ทันได้ท่าจ้ะ
<laughs> มากินข้าวกันเด้อจ้า ตีดิวตีดิติ้วอะไรเพลงนั้น
ไอ้แหลง
ไอแหลง ไอแหลงว่ะ มักใส่ตลอดนะ หล่อเหลวอืม ก็ กินได้กินได้ กินแล้วก็นอน
นั่นแล้วก็กิน
กิน กินท่าพังหวยออกทุกคน สิถึกอยู่บ่เนาะ อืม โอ้โอ้โอ้ <laughs> ตกไหน
นำต้อน
เอาทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาก็ได้เข้าบ่อนนอนแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็คือกางมุ้งทุกคน กางมุ้ง <laughs> แล้วก็มีลิงสองตัวนอนอยู่หม้องนี้ นี่มีลิงอยู่หม้องนี้ นี่ลิงน้อยเผาพร้อม เอาเฮาสิได้นอนแล้วทุกคนในมื้อนี้ก็ได้ ดึกแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มทุกคน สามทุ่ม สี่ทุ่มแล้ว เลขก็บ่ถูก เลขบ่ถูกให้ทุกคน <laughs> ออกให้เลยเนาะ ออกห้าเก้า เฮาบ่ไกลเลยทุกคน เฮาซื้อสี่เก้า ก็ถือว่าไกลอยู่เนาะ สี่เก้าออกห้าเก้าทุกคน เฮ้ย ก็หมดหลายเติบอยู่เนาะ กับเปอร์เซ็นต์ขายก็บ่มีอะทุกคน <laughs> จนได้เอาเงินในกระเป๋าตัวเองตืมอีก เออ ก็คือแบบว่า อ่า ขายเลข เพื่อซื้อเลขทุกคน อ่าทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน ขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดทุกคนเนาะ ส่วนตอนนี้ก็คือดึกแล้ว นอนหลับฝันดีทุกคน ฝันเห็นเลขเด็ดก็บอกเลยทุกคนเด้อ บ๊ายบาย นอนก่อน นอนก่อน